สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องมือใหม่ล่าสุดจาก Google ที่บอกเลยว่าจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เราสร้าง A I Agent ไปเลยครับ นั่นก็คือ Agent Development Kit หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า A D K นั่นเอง คือมันมีคำถามสำคัญข้อหนึ่งที่นักพัฒนาหลายคนน่าจะกำลังคิดอยู่เหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราอยากจะสร้างระบบ A I ที่มันซับซ้อนมากๆ มี agent หลาย ๆ ตัวทำงานร่วมกันเนี่ย เราจะทำยังไงให้พวกมันคุยกันรู้เรื่องทำงานด้วยกันด้วยแบบไม่สะดุด ซึ่ง A D K เนี่ยแหละค่ะ คือคำตอบของเรื่องนี้เลย เอาละครับ เรามาเริ่มมองภาพใหญ่กันก่อนดีกว่า ตอนนี้เนี่ยวงการ A I กำลังเปลี่ยนไปครับ จากเดิมที่เรามี A I เก่งๆ แค่ตัวเดียวเหมือนเป็นศิลปินเดี่ยว ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นเหมือนวงออเคสตราขนาดใหญ่ ที่มี agent หลายตัวมาเล่นประสานกัน ซึ่งนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะมี A I แค่ตัวเดียวที่ต้องทำทุกอย่าง เรากำลังจะมีทีม A I ที่แต่ละตัวเนี่ยมีความเชี่ยวชาญไม่เหมือนกัน ความท้าทายจริง ๆ ก็คือ จะทำยังไงให้ทีมนี้มันทำงานร่วมกันได้ล่ะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งต่องานกันไปเป็นทอดๆ หรือการรุมช่วยกันทำงานพร้อม ๆ กัน หรือแม้กระทั่งการปรับแผนการทำงานกันสดๆ ตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป และนี่แหละครับ คือจุดที่พระเอกของเราอย่าง A D K หรือ Agent Development Kit จะเข้ามามีบทบาทสำคัญ เพราะมันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับความท้าทายนี้โดยเฉพาะเลยครับ แล้ว A D K คืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆ มันคือ framework ที่เป็น Open Source ครับ สร้างมาเพื่อนักพัฒนาที่รู้สึกว่าเครื่องมือสำเร็จรูปหรือแพลตฟอร์ม low code ทั่วไป มันยังไม่ถึงใจ คือต้องการจะลงลึกไปในรายละเอียด อยากจะควบคุมทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง A D K ก็คือเครื่องมือสำหรับคนเหล่านั้นเลยครับ หัวใจสำคัญของ A D K ก็คือการหาจุดสมดุลที่ลงตัวที่สุดครับ ระหว่างการให้การควบคุมเชิงลึกแบบสุดๆ กับนักพัฒนา เพื่อให้สร้างระบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองได้จริง ๆ กับการเร่ง speed ในการพัฒนา เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเริ่มสร้างทุกอย่างใหม่จากศูนย์ทั้งหมด ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนักพัฒนาจะได้ประโยชน์อะไรจริง ๆ จัง ๆ จากการใช้ A D K บ้าง อันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ สมมุติว่ามีงานใหญ่ ๆ งานหนึ่งเข้ามา agent แบ่งงานก็จะทำหน้าที่เหมือนผู้จัดการโครงการเลย คือรับงานมา แล้วก็ซอยซอยซอยออกเป็นงานชิ้นเล็กๆ จากนั้นก็ส่งต่อไปให้ agent ผู้เชี่ยวชาญ อย่าง agent ที่เก่งเรื่องเขียนโค้ด กับ agent ที่เก่งเรื่องดีไซน์ แล้วที่เด็ดก็คือ agent สองตัวนี้สามารถทำงานของตัวเองไปพร้อม ๆ กันได้เลยทำให้งานทั้งหมดเสร็จเร็วขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ ประเด็นที่เจ๋งมาก ๆ เลยก็คือ A D K เนี่ยไม่ได้บังคับให้เราต้องโยนเครื่องมือเก่าๆ ที่ใช้อยู่ทิ้งไปนะคะ เราสามารถเชื่อม agent ของเราเข้ากับ Workflow เดิมได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Notion Slack หรือ Framework อื่น ๆ ก็ตาม ทำให้ไม่ต้องมารื้อระบบใหม่ทั้งหมด ที่สำคัญคือมันมาพร้อมกับเครื่องมือที่ช่วยให้เรามั่นใจในคุณภาพ และความน่าเชื่อถือของระบบได้ตั้งแต่แรกเลย สำหรับคนที่เป็นนักพัฒนา โอ้โห ฟีเจอร์นี้คือดีงามมากครับ ADK เนี่ยเขามีเครื่องมือที่เรียกว่า observability ติดมาให้เลยทำให้เราสามารถติดตามการทำงานของ agent ได้ทุกย่างก้าว เหมือนเรามีกล้องวงจรปิดคอยดูทุกขั้นตอนเลยก็ว่าได้ หรือที่เขาเรียกว่า full execution traces ซึ่งมันช่วยให้การหาจุดที่ผิดพลาดหรือการ debug เนี่ย มันง่ายและเร็วขึ้นแบบเทียบกันไม่ติดเลยครับ เอาละครับ พอเห็นประโยชน์กันไปแล้ว เรามาแงะดูไส้ในกันหน่อยดีกว่าว่า ADK เขามีตัวต่อพื้นฐานอะไรให้เราหยิบมาใช้สร้าง agent กันได้บ้าง ใน ADK นะครับ ก็จะมี agent ให้เลือกใช้หลายแบบเลย ตัวหลักๆ เลยก็คือ LLM Agent ที่เปรียบเสมือนสมองของระบบ แล้วก็มี Workflow Agent ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้ควบคุมวง คอยสั่งการว่าใครต้องทำอะไรตอนไหน จากนั้นก็จะมีพวก agent เฉพาะทางอย่าง Sequential Agent ที่เอาไว้ทำงานที่ต้องทำตามลำดับเป๊ะๆ Parallel Agent ที่ทำงานพร้อมกันได้หลายอย่างเพื่อความเร็ว มี Loop Agent สำหรับงานที่ต้องทำวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่พอใจ และสุดท้ายคือ Custom Agent ที่ให้อิสระเราเต็มที่เลยครับ อยากทำอะไรก็เขียนโค้ด Python ของเราเองได้เลยครับ ทีนี้เรามาขยายภาพให้กว้างขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ADK เนี่ยเขาไม่ได้มาแบบเดี่ยวๆนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ที่ใหญ่กว่านั้นมาก ซึ่งใน Ecosystem นี้เนี่ยจะมีเสาหลักๆ อยู่ สาม ต้นครับ คือ MCP ที่เป็นเหมือนตัวกลางเชื่อมข้อมูล Vertex AI Agent Engine ที่ช่วยจัดการเรื่องการเอาไปใช้งานจริง และ เอ ทู เอ Protocol ที่เป็นภาษากลางให้ agent คุยกัน ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำงานร่วมกับ ADK เพื่อสร้างเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาครับ คำพูดนี้อธิบาย MCP ได้เห็นภาพมากจริง ๆ ครับ มันทำหน้าที่เหมือนอะแดปเตอร์อเนกประสงค์เลย ที่ช่วยให้ agent ของเราสามารถไปเชื่อมต่อและดึงข้อมูลจากแหล่งต่างๆ หรือเครื่องมืออื่น ๆ ได้อย่างสะดวกสบาย โดยใช้มาตรฐานเดียวกันหมด ส่วน Vertex AI Agent Engine ก็คือบริการที่เข้ามาช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คือมันจัดการเรื่องน่าปวดหัวอย่างพวกโครงสร้างพื้นฐาน หรือความปลอดภัยให้เราหมดเลย แถมยังมีฟีเจอร์เด็ดอย่าง Memory Bank ที่ทำให้ agent ของเรามีความจำระยะยาวได้ด้วย เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวที่จำได้ว่าเราเคยสั่งงานอะไรไปบ้าง แล้วก็จะเรียนรู้ที่จะทำงานให้เราได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ และสุดท้าย เอ ทู เอ Protocol ก็คือมาตรฐานกลางที่ทำให้ agent ต่างๆ ไม่ว่าจะถูกสร้างโดยใคร หรืออยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ สามารถค้นหากันเจอ คุยกันรู้เรื่อง และทำงานร่วมกันได้อย่างเป็นระบบครับ ซึ่งมันจะเปิดประตูไปสู่โลกที่เครือข่ายของ AI สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างแท้จริงครับ นอกจากนี้ใน Ecosystem ก็ยังมีเครื่องมืออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gemini CLI สำหรับคนที่ชอบทดลองอะไรเร็ว ๆ Firebase Studio สำหรับการสร้างแอปพลิเคชันเต็มรูปแบบ ไปจนถึง Google Agent Space ที่เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการไว้จัดการฝูง agent ทั้งหมดของเราเลย มาถึงช่วงท้ายๆกันแล้วนะครับ จากที่เล่ามาทั้งหมดก็น่าจะพอเห็นภาพกันแล้วว่า เครื่องมือเหล่านี้กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เราสร้าง เอ ไอ ไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว ดังนั้น ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ เลยก็คือ ADK และ Ecosystem ทั้งหมดของมันเนี่ย ได้มอบเส้นทางที่ชัดเจนมากๆ ให้นักพัฒนาสามารถสร้างระบบ เอ ไอ Agent ที่ทั้งทรงพลัง ยืดหยุ่น และน่าเชื่อถือได้ โดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลากับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่ซับซ้อนอีกต่อไป ทำให้เราสามารถเอาเวลาและพลังงานทั้งหมด ไปโฟกัสกับการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ได้อย่างเต็มที่ครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น เพื่อให้นักพัฒนา โดยเฉพาะกลุ่มสตาร์ทอัพสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น ทาง Google เขาก็มีการสนับสนุนที่น่าทึ่งมาก ๆ ครับ นั่นก็คือเครดิต Google Cloud ที่มีมูลค่าสูงถึง สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ซึ่งเครดิตก้อนโตนี้ก็สามารถเข้าถึงได้ผ่านโปรแกรม Google for Startups Cloud นะครับ ถือเป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ เลยในการที่จะได้ลองใช้เทคโนโลยีระดับโลกเหล่านี้ และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ถ้าเรามีเครื่องมือที่ทรงพลังขนาดนี้อยู่ในมือแล้วแล้วก็ ระบบเอเจนต์แบบไหนกันนะ ที่จะถูกสร้างขึ้นมาเป็นอย่างแรก ความเป็นไปได้มันไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ ครับ